ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky Story นะครับ วันนี้ก็พาน้องๆไป เดินเล่นหนักเบาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินเล่นเสร็จก็มานอนเฝ้าหน้าประตูอย่างนี้ครับ
เฮ้ยหางควงเลยหางควงเลยหางควงเลย
ใครมาใครมา
ลูกบอลหนูอยู่ไหนลูกลูกบอลหนูอยู่ไหน
นี่นะ นี่มา อันนี้ก็เล่นก่อนนอนนะ น้องๆก็เล่นก่อน พี่ฟิล์มกำลังไปเตรียมอาหารมาให้น้องนะครับ นี่มา สงสัยเริ่มเหนื่อยแล้วครับ เริ่มไม่อยากเล่นแล้วนะ ฮะ เอา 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 ยังไงล่ะ เก๊ะ เก๊ะ
จ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ เล่นในพิมพ์ดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มา เร็วมาพิมพ์เร็วเร็วเร็วคนเก่งมา เก่งไม่โดนครับ อ้วนนะเราเนี่ยอ้วนขึ้นนะเนี่ยใช่ไหมพี่น็อตเอา
อยากเล่นคนเดียว ไม่อยากเลย
ขอแบ่งหน่อยไม่ได้เหรอ อ๋อ
อยากเล่นคนเดียวนะ <laughs> ไม่อยากแบ่ง
โอ้ ขอหน่อย ชอบนะครับท่านี้ชอบ เอาเร็ว อุ้ยเข้าตัวเองเอาเร็ว โอ้ย ต้องไก่โอ๊กแล้วแล้ว
อือหือ
เอ้าเอ้าเอ้า ไก่โอ๊กไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
หาไม่เจอเลยสปอนเซอร์เข้าได้ครับไก่โอ๊ก หาสปอนเซอร์
เอาเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยหาสปอนเซอร์ไก่โอ๊กครับ ให้นิกกี้ครับ แพนด้าให้ลายใช่ไหม
นะครับ
ลายไม่เล่นไก่โอ๊ก
ฮะ เอาไม่เล่นแล้วเหนื่อยแล้ว
ครับพี่ ต้องท้องจริง โอ้ โอ้ย ต้องเป็นคนอื่นจับนี่กัดนะ
อืม
กัดนะเนี่ย หรือไงกันทั้งปาก เอาเร็วหนึ่งสอง เอา
ไปไหนแล้วเอา
เดี๋ยวจะขู่นะ ไก่โอ๊กหนูไปไหนลูก รู้แล้วรู้แล้ว
นี่นะ
ไอช่องใครเหรอ รักจังเลย ไม่ชอบเดินอุ้มเลยเหรอ ไปแล้วไปแล้วจะไปไหนลูก อะไรมาน้อง ไปเลยไปเลยมา ไม่มีคอแล้วนะ ไม่มีคอแล้วนะครับ มีแต่เหนียง ดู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 อิจฉาอิจฉา อิจฉายาชีอิจฉายาชีอิจฉายาชี ชอบเหรอ เดี๋ยวดูลายทำนะ ลองลายปุ๊บเหรอ มันเขี้ยวจังเลยนะครับมันเขี้ยวมันอ้วนมากอ้วนมาก อ้วน ไขมันดูไขมัน ไขมัน หนูอ้วนไหมลูกหนูรู้ตัวไหมว่าหนูอ้วนเนี่ย หนูสวยนะแต่หนูอ้วนมากเลย โอเคครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Nicky Story นะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองแสบทั้ง Nicky Story และ เจ้าลาย คนสวยประจำช่องนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย